สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ เป็นดวงประจำสัปดาห์วันที่ 28 ตุลาถึง 3 พฤศจิกใช่ไหม 18 28 29 30 31 1 2 3 ใช่ค่ะ 28 ตุลาถึง 3 พฤศจิกายน 2567 มาดูกันว่าในช่วงสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวแบ่งออกเป็น 4 กองเนาะกองที่ 1 2 3 แล้วก็ 4ก่อนเลือกทำสมาธิเหมือนทุกครั้งเพื่อความแม่นยำนะคะมีให้เลือกทั้งหมด 4 กองจ้ะ กองที่ 1 2 3 และ 4 หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสมาธิดีหรือว่าสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดโอเคแล้วเนี่ยหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆเปิดดวงตาที่3ส่งกระแสจิตออกไปนะคะสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธิ ขอให้ไพ่ช่วยบอกทีสัปดาห์ 28 ตุลาถึง 3 พฤศจิกายน 2517 จะมีข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะคะ หากคุณยังไม่โอเคกดพอสทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะแต่ถ้าเกิดโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกล่องไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะคะในหัวข้อดวงประจำสัปดาห์ 28 ตุลาถึง 3 พฤศจิกายนนะคะใครที่สับสนฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยนะจ๊ะหรือไม่ก็ทำสมาธิใหม่ค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตา ทำสมาธิใหม่สักครู่หนึ่งจากนั้นหายใจเข้าลึกๆแล้วก็ลืมตาเลือกกล่องไพ่ที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ ถ้าทำแล้ว 3-4 รอบก็ยังสับสนอยู่ดีฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเด็ดเดียวเลือกกองเดียวได้นะคะ ให้เวลาอีกสักครู่หนึ่ง ใครยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวกด pause ไปก่อนเลยนะจ๊ะแล้วลองทำสมาธินะสัก 3-4 รอบเนาะถ้า 3-4 รอบยังสับสนฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยแต่ถ้าเกิดเด็ดเดียวกองเดียวได้นะใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกันนะจ๊ะเริ่มต้นจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3และ4ไล่ไปตามลำดับเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นจากกองที่1กันก่อนเลยดีกว่านะมาดูกันว่าข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ 28 ตุลาถึง 3 พฤศจิกายนค่ะ1 2 และ 3จ้ะโอ้ Oh my gosh oh my gosh ดูเหมือนอุ้ยพลังสถิตนะขอเพิ่มไพ่อีกสักหนึ่งใบได้มั้ยนะเพื่อความชัดเจนดูเหมือนกับว่าอำนาจวาสนาบารมีพลังงานดีมากนะ สัปดาห์นี้โอ้โห เงินทองหลั่งไหลไหลมาเทมามีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยนะจ๊ะว้าย Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่สัปดาห์นี้ 28 ตุลาถึง 3 พฤศจิกาต้องบอกเลยว่าชื่อเสียงโด่งดัง ดวงชะตาดีออร่าราศีจับจะมีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมาจะมีเงินไหลกองจะมีทองไหลมาจะมีชื่อเสียงมีหน้ามีตามีโอกาสว่าจะโด่งดังและเด่นดัง สัปดาห์นี้ต้องบอกเลยเป็นสัปดาห์ของคุณเลยนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังการงานจะประสบความสำเร็จดีจะเป็นที่นับหน้าถือตาจะมีคนพูดถึงนิยมชมชอบนะชื่นชอบชื่นชมยกย่องในตัวคุณนะถ้าเป็นธุรกิจค้าขายร่ำรวยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าลูกค้าบอกต่อส่งผลให้มีเงินไหลกองมีทองไหลมามีเงินหลั่งไหลไหลมาเทมานะคะหากเป็นในเรื่องของความรักนั้นหนาต้องบอกเลยว่าเสน่ห์แรงนะมีโอกาสมีช้อยมีทางเลือกดวงชะตาดีราศีจับราศีจับจริงๆออร่าราศีดีมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะประสบความสำเร็จดีดวงชะตาดีแต้มบุญสูงแต้มบุญดีมีโอกาสมีความโชคดีมีโอกาสมีความเด่นดัง ใครแล้วข้างในอย่าลืมนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะมาถึงกองที่2กันแล้วค่ะนะมาลุ้นกันสินะว่าคุณจะมีข่าวดีมีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในสัปดาห์นี้1 2 และ 3 ค่ะว้าว โอ้โหต้องบอกอย่างนี้ congratulations ขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะ7วันนี้จะมีคนเมตตากรุณาปราณีจะดวงชะตาดีมีคนช่วยเหลือตลอดเวลา ดูเหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้หรือ7วันนี้นะดวงชะตาของคุณมันดีอ่ะมันมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมใครเห็นใครรักใครเห็นใครหลงใครเห็นก็ชื่นชอบชื่นชมนิยมชมชอบในตัวคุณทำให้คนรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้นะหลงเสน่ห์คุณได้อย่างง่ายดายจะมีคนคอยช่วยเหลือตลอดนะจะมีคนอยากจะหยอดอยากจะจีบตลอดเวลานะหากเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจก็ต้องบอกเลยว่าประสานงานใครติดต่อกับใครจะผ่านฉลุยนำเสนองานจะผ่านได้โดยง่ายนะอนุมัติได้ง่ายนะถ้าทำธุรกิจการค้าการขายลูกค้ารักมากนะเอ็นดูนะอยากจะช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะอยากจะอุดหนุนอยู่ตลอดเวลานะหากเป็นในเรื่องของการเงินก็ต้องบอกเลยขอความช่วยเหลือใครใน7วันนี้ ได้รับผลดีอย่างแน่นอนมีโอกาสว่าเขาจะช่วยเหลือหากเป็นในเรื่องของความรักแอบชอบใครรู้สึกดีกับใครมีโอกาสว่าสัปดาห์นี้หรือ7วันนี้เข้าไปแล้วมีโอกาสที่จะสมหวัง มีโอกาสว่าคนที่ชื่นชอบชื่นชมเขาจะเห็นคุณงามความดีในตัวเราหากสถานะไม่ชัดเจนมีโอกาสว่าเขาจะเร่ง react action อะไรต่างๆให้มันมีความชัดเจนเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตามีโอกาสได้พบเจอหัวเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านของแฟนด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะมีโอกาสว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตารักใคร่เอ็นดูมีโอกาสว่าดวงความรักนะจะเชิดชูมีโอกาสว่าจะได้สมคู่ชูชื่นนะใครแล้วนายหรือนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะเอาละค่ะมาต่อกันที่กองที่3กันนะมาดูกันว่าข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่28ตุลาถึง3พฤศจิกายนพร้อมแล้ว1 2 3จ้ะ โอ้ เฮ้ยสัปดาห์นี้นะ สัปดาห์นี้28ตุลาถึง3พฤศจิดูเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคให้ลาภเอ้ยดูเหมือนคุณจะได้ลาภก้อนใหญ่จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ มีโอกาสได้บ้านได้ที่ดินได้ทรัพย์สิน ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยดีกว่านะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีก เฮ้ยในช่วง7วันนี้สัปดาห์นี้นะทำบุญเยอะๆเลย ดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะได้รับโชค จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สัปดาห์นี้นะทำบุญเยอะๆนะทำบุญเยอะๆเพราะมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรให้นะหรือจะทำให้คุณมีโชคลาภลาภก้อนใหญ่ลาภก้อนโตลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นไปได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มีโอกาสเลย อาจจะได้โชคลาภลาภก้อนใหญ่อาจจะได้บ้านที่ดินทรัพย์สินยานพาหนะอะไรต่างๆนะคะหรืออาจจะผ่อนหมดก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่ามีงานที่เป็นหลักเป็นฐานเป็นความมั่นคงนะคะถ้าทำธุรกิจอยู่ธุรกิจมั่นคงเนาะ มีโอกาสมีครอบครัวมีโอกาสที่จะ มีหลักฐานในชีวิตนะคะเนาะเพราะนั้นในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานธุรกิจก็คือจะมั่นคงการเงินจะดีแล้วมีโอกาสว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะอาจจะมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงอาจจะได้แต่งงานมีความรักที่เปิดเผยหรือว่าเปิดเผยสถานะกันอย่างชัดเจนนะหรือมีโอกาสในเรื่องของการมีลูกแต่งงานอะไรอย่างนี้ด้วยนะโอ้นะใครรักนายอยู่แล้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะอ่ะกองสุดท้ายค่ะมาลุ้นกันว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีเรื่องราวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างนะจ๊ะ สัปดาห์นี้วาจาดีทรงเสน่ห์ ดูเหมือนกับว่าคุณจะมีวาจาที่มีเสน่ห์นะ ดึงดูดให้ใครๆต่างหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวคุณขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักใบว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงเวลานี้ เอาละเอาละชัดเจนเหลือเกินว่าสัปดาห์นี้วาจาศักดิ์สิทธิ์วาจาทรงเสน่ห์นะคะนั่นหมายความว่าถ้าพูดดีจะส่งผลดีอย่างรุนแรง นะพูดดีส่งผลดีอย่างรุนแรงนะได้รับสิ่งดีๆได้รับโอกาสดีๆได้รับข่าวดีแต่ถ้าพูดไม่ดีก็จะส่งผลเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วช่วงสัปดาห์นี้7วันนี้วาจาศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นแล้วจะพูดอะไรให้คิดให้ดีพูดดีสิ่งดีๆดึงดูดเข้ามา พูดอะไรที่ ไม่ค่อยเข้าท่าอาจจะทำให้ฟ้าผ่าได้นะเพราะฉะนั้นพยายามพูดดีเข้าไว้เพราะวาจาของคุณศักดิ์สิทธิ์มากๆในช่วงสัปดาห์นี้นั่นเอง ใครรับนายก็รับไปเป็นข้อปฏิบัตินะเป็นแนวทางปฏิบัติในตัวเองแล้วกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตจะเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย